แฟนผมเป็นคนง่ายๆนะง่ายทุกเรื่องแต่มีเรื่องนึงที่มันยากมากๆเลย
เป็นไง เรื่อง
ซื้อของขวัญให้
เออ
ไม่เคยถูกใจ
เวลาซื้ออะไรให้สาวๆนะ โอ้โห ยากเย็น ซื้ออะไรไม่เคยถูกใจเลย
อ้าวก็เป็นเหมือนกันดิ
เหมือนกันต้องคิดมาก
Supersports สวัสดีค่ะกำลังมองหาของขวัญให้กับสาวๆอยู่ใช่ไหมคะ
เฮ้ยสวัสดีครับ ครับ
วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นลดเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า รองเท้า แล้วก็ไม้แบตนะคะ
โอ้
แต่ถ้าจะให้สาวๆนะคะแนะนำเป็นบิกินี่เลยค่ะ
พี่เหมือนนางฟ้านางสวรรค์ตกลงมาจากสวรรค์ลงมาสวยอยู่ตรงนี้พี่คือสิ่งที่ใช่สำหรับเราสองคน มีตัวช่วยแล้วเว้ยพี่ตูน
ตัวช่วยอะไรไม่ทันแล้วต้องไปกันแล้วน้องชาย
ไปไหนแล้วคะหนูยังไม่เลิกงานเลยค่ะพี่
โอ้น้องจะพาซื้อของขวัญให้กับสาวๆอ่ะเราอ่ะช่วยเลือกด้วยนะ
รอยฟันว่านอยู่ตั้งนาน
เฮ้ยพี่พูดแหละ
อ๋อจะบอกว่างั้นเดี๋ยวเรามาเลือกชุดว่ายน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อ
ถ้าไปบาหลีต้องเป็นสีเขียวนี้เลยค่ะ
โอ้
แต่ถ้าจะไปมันดีต้องเป็นสีสันลายแบบนี้เลยค่ะ
ว้าวอยากได้ที่มันแซ่บกว่านี้มีไหม
ตัวนี้เลยค่ะเซ็กซี่ไม่เบาหรือว่าจะลองให้ดูคะ
อุ้ยจะดีนะครับ
เฮ้ยไม่ดีมั้งครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ฮะ
เหมาหมดนี่ไม่ว่าจะเทศกาลปีใหม่วาเลนไทน์ตรุษจีน
เมา
เรียกได้ว่าให้ของขวัญข้ามปีได้เลยครับ
กราบขอบพระคุณลูกค้าทั้งสองคนมากๆเลยนะคะรอบหน้ามาช็อปกับหนูอีกนะคะเพราะว่ามีโปรโมชั่นแบบว้าวว้าวว้าวไปเลยค่ะ เชิญทางนี้เลยนะคะ
ได้เลยครับไป
อยากเสียเงินแล้ว
ไปแล้ว